สวัสดีครับ ที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับ อัปเดตรถเข้าใหม่กันหน่อยนะครับ ห่างหายกันไปนานสำหรับรถพับนะครับ ก็วันนี้จะมา โชว์รถกันหน่อยนะครับ ว่ามีรถยี่ห้ออะไรกันบ้างหนึ่งเลยซันโยนะครับ มีนะสีขาวสีดำนะครับ แต่ว่าวันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะครับ รถเนี่ยบอกเลยว่ามาเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำระบบนะครับ มีแค่พินาล็อกคันนี้ที่ทำระบบเอาไว้ที่เหลือเห็นไหมครับว่า standard หมดเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ตอนนี้ซันโยพินาล็อกนะครับ มีสีขาวมีสีดำแล้วก็มียี่ห้อ Panasonic นะครับผมมีสี ส้มกับสีเทานะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ Panasonic นะครับก็จะมีเป็นตัวสีเดิมเนี่ยเลยของญี่ปุ่น แล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งจะเป็นสีแดงนะครับ อัปเดตกันก่อนนะครับว่าสินค้าเข้ามาน้อยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับตอนนี้ที่ร้านจะทำเป็น 36 โวลต์ทั้งหมดเลยนะครับรถนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 17,400 บาทนะครับ มาแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไอตัวพวกนี้ผมไม่ได้รีวิวนะ ผมจะรีวิวแต่ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ นานๆที่จะมีหลุดมานะครับ สามารถขึ้นรถไฟฟ้า BTS ได้เลยอะไรได้เลยนะครับหิ้วอย่างนี้ นะครับรถอาจจะพับแบบยังไม่ได้เต็มที่นะครับผมเพราะว่าจริงๆมันสามารถที่จะถอดเบาะได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะทำเป็นประมาณแนวนี้ก่อนนะครับ วงล้อไซส์ 14 นิ้วครับผมหน้าหลัง นะครับ ตัวถังอลูมิเนียม สามารถยกขึ้น รถ BTS ได้เลยนะครับ ใช้งานไปทำงานออฟฟิศได้เลยนะครับ ก็น้ำหนักก็พอดีพอดีมือครับผม มารีวิวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องปลดนี่ก่อน เบาะมันสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ คอก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ยืดขึ้นไป คันนี้นะครับเป็นตัวถังอลูมิเนียมนะครับ วงล้อไซส์ 14 นิ้ว 3 ระบบนะครับ มาเริ่มกันเลย แต่ว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีเกียร์นะครับ แต่ว่าปั่นสนุกเหมือนกัน เดิมทุกอย่างครับ เดิมยันแฮนด์สติกเกอร์ญี่ปุ่นก็ยังอยู่กระดิ่งเสียงดังฟังชัดครับผม คันนี้ก็ปั่นเป็นจักรยานธรรมดานะครับ นี่อย่างนี้ปั่นจักรยานธรรมดาได้เลย 2 เปิดสวิตช์กุญแจ ปั่นระบบไฟฟ้า วิ่งแล้ว โอ้โห ยังไงเสียงมอเตอร์ อันนี้ก็คือปั่นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็บิดคันเร่ง36 โวลต์นะครับ ราคาอยู่ที่ 17,400 นะครับ อัปเดตรถหน้าร้านนะครับ ว่าวันนี้มีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ เป็นรถพับนะครับ ดูครับผม ตามนี้นะครับ สนใจรีบคว้ากันเลยนะครับ สินค้ารถพับเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ